สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเปลวสีเงินเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าผลงานรัฐบาลลูกเทวดาขออนุญาตคุณเปลวสีเงินนั้นหยิบยกบทความของท่านมาอ่านให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ รายละเอียดที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้มีแบบนี้ครับบอกว่าเสียดายไม่ได้ฟังนายกเศรษฐาแถลงผลงานรอบ หกสิบ วันเมื่อค่ำวาน เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะท่านแถลงตอนค่ำครั้นจะฟังก่อนคุยไทยโพสต์ก็จะตกรถตกราไทยโพสต์มีรายได้ทางเดียวคือขายหนังสือพิมพ์ตัวก็ขายแต่ไม่มีคนซื้อถ้าตกรถก็อดขายหมายถึงอดข้าวไปด้วยฉะนั้นขอคุยล่วงหน้าถึงผลงานรัฐบาลเศรษฐาในสายตาผมล่วงหน้าละกันพูดกันตรงๆเลยนะผมว่าท่านนายกยังไม่จำเป็นต้องแถลงผลงานไม่ใช่รัฐบาลท่านไม่มีผลงานหากแต่ในความเป็นรัฐบาลที่เพิ่งเข้ามาบริหารราชการงานเมืองผมคิดว่าสองเดือนงานที่จะงอกเห็นผลนำมาขายได้มีอย่างเดียวคือผักชีแต่งานบริหารประเทศไม่ใช่การทำไร่ผักชีผมจึงไม่เข้าใจว่าท่านจะเอาอะไรที่เป็นรูปธรรมมาคุยอวดเป็นผลงาน อยากออกโทรทัศน์จะพูดอะไรก็พูดไปแต่ไม่ควรบอกว่าแถลงผลงานในรอบหกสิบวันเข้าเนื้อเข้าตัวเปล่าๆเพราะคนมีประสบการณ์ในการทำงานบริหารเขารู้ดีว่าระยะแรกที่เข้าไปบริหารไม่ใช่ตื่นเช้าคว้าไม้กวาดกวาดขยะใส่ปุ้งกีไปเทลงถังและบอกนี่คือผลงานก็ใช่แต่เป็นงานคนกวาดขยะจะทำยังไงถึงจะให้คนมีสำนึกไม่ทิ้งขยะลงถนนนี่ต่างหากคือผลงานผู้บริหารการศึกษาปัญหาจัดการลำดับความสำคัญก่อนหลังของงานการทำความรู้จักคุ้นเคยกับคนในแต่ละหน่วยงานพูดตรงๆคือแผนงานเป็นระบบข้อมูลบุคลากรเงื่อนไขปัญหาอุปสรรคภารกิจต่อเนื่องที่ค้างคาเหล่านี้ต่างหากคืองานบริหารในขั้นแรกของมืออาชีพที่เป็นผู้บริหารจะต้องศึกษาประมวลทำความเข้าใจจัดหมวดหมู่จัดวางขั้นตอนตามความจำเป็นและความสำคัญเมื่อรู้งานแล้วต้องรู้คนในงานนั้นๆก่อนให้มากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยผมให้เวลาสามเดือนอ้าวถ้าจัดลำดับความสำคัญของงานของปัญหาทั้งเฉพาะหน้าเร่งด่วนและทั้งปัญหาพื้นฐานงานตามระบบประมวลเข้าแผนจัดวางตามเทอมเวลาจากนั้นค่อยหว่านกล้าหว่านเมล็ดลงดินทอดเวลาสักหกเดือนถึงหนึ่งปีทีนี้แหละผมว่าทุกอย่างมันจะมีผลคืบหน้าให้เห็นเป็นระบบตามขั้นตอนเยี่ยงผู้บริหารมืออาชีพมากกว่าการเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วกางนโยบายพรรคตามสัญญาว่าจะให้ตอนหาเสียงเป็นสรณะ การเอานโยบายที่ใช้หาเสียงมาเป็นนโยบายบริหารประเทศเป็นวาระด่วนวาระแรกแล้วตะบี้ตะบันให้แต่ละกระทรวงแต่ละองค์กรทำงานโดยใช้เงินงบประมาณไปสนองสัญญาว่าจะให้มันจะชิบหายทั้งรัฐทั้งราชซึ่งผู้นำบริหารที่ดีไม่มีใครเขาทำกันอะไรคืองานสนองโจทย์ชาติบ้านเมืองของคนปัจจุบันและลูกหลานสู่อนาคตที่ยั่งยืนมีปัญหาที่ต้องฟันฝ่าไปสู่ตรงไหนก็ปักธงมุ่งหน้าไปทางนั้น นั่นคือผู้บริหารที่สังคมชาติต้องการรถไฟฟ้ามีเป็นสิบสายลดค่าโดยสารเหลือยี่สิบบาทแค่สองสายสามเดือนหรือลดค่าไฟมัน สองสาม เดือนแบบนี้เขาไม่เรียกว่าผลงานเขาเรียกว่าแก้บน แจกคนละ หนึ่งหมื่น กับคน ห้าสิบหก ล้านนั้นเหมือนกันโม้แหลกแจกแน่แต่เอาเข้าจริงกำลังหามุมสลบหลบตีนขึ้นเงินเดือนข้าราชการปรับค่าแรงขั้นต่ำก็ไม่ต่างกันมันงานแก้บนทั้งนั้นพูดก่อนค่อยไปกันล่อนทีหลังอย่างนี้ถ้านับเป็นผลงานรัฐบาลในรอบ หกสิบ วันผมเป็นเศรษฐามีใครเขียนให้แถลงจะบอกเขาว่าหน้าผมยังไม่ด้านพอพูดกันตรงๆในพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีที่ส่อแววมีผลงานเป็นสาระเพื่อชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคตมากที่สุดผมยกให้สุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมไม่เชื่อแล้วไปดูกันว่าถ้ารัฐบาลเพื่อไทยยังอยู่ หกสิบ วันที่ผ่านมาเศรษฐานอกจากปล้ำจะแจกเงิน ห้าจุดหก แสนล้านบาทให้กับ ห้าสิบหก ล้านคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทกับปากไวเป็นผลงานแล้วอย่างอื่นมองไม่เห็นกระทั่งแววคนทำงานบริหารเป็นเอาเข้าจริงสิ่งที่คุยสิ่งที่เห็นใช่สิ่งที่เป็นก็หาไม่งบประมาณแผ่นดินอนาคตประเทศชาติและประชาชนในทางยั่งยืนปัจจุบันปัญหากับปัจจุบันชีวิตของประชาชนทั้งสามอย่างนี้นายกเศรษฐาจัดวางอัตราส่วนบนฐานความสมดุลสู่ทางรอดทางยั่งยืนที่มั่นคงอย่างไรเห็นแต่นำทั้งสามอย่างนั้นวางบนฐานสัญญาว่าจะให้ตอนหาเสียงแถมดูท่าพุ่งเน้นภาคและจังหวัดที่เลือกพรรคเราอีกต่างหากไม่ผิดหรอกความต้องการประชาชนคือสิ่งที่รัฐบาลต้องรับฟังแต่ผิดถ้าจะตอบสนองทุกเรื่องรัฐบาลเหมือนพ่อแม่ชาวบ้านเหมือนลูกถ้าพ่อแม่ตามใจลูกทุกอย่างโดยไม่คำนึงถึงเหตุผลอนาคตลูกเทวดาจะมีสามทาง หนึ่ง ไม่ตายดี สอง ขี้ยา สาม หาแผ่นดินอยู่ไม่ได้ทางที่สี่คือทางสู่เก้าอี้นายกก็อาจจะได้แต่ลงท้ายอาจไปจบในทางที่ห้าคือทางหมารอดความจริงรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมีบุญมากอยู่สบายกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นล้านล้านเท่าขั้นแรกขบวนการปั่น hate speech หรือว่าแฮชแท็กก็ไม่มี fake news ก็ไม่มีเพราะพวกทำได้เข้าสู่กระบวนการอำนาจกันแล้วขั้นที่สองการปลุกม็อบลงถนนก่อจลาจลมุ่งล้มรัฐบาลรวมทั้งนักวิชาการจารย์มหาลัยและสื่อรุมกระซวกรายวันก็ไม่มีขั้นที่สามเป็นรัฐบาลระบบรัฐสภาที่มีฝ่ายค้านเท่ากับไม่มีเพราะรัฐสภายุคนี้เหมือนบ้านที่เลี้ยงแมวแต่ไม่จับหนูเลี้ยงหมาเต็มใต้ถุนบ้านแต่เปลืองน้ำข้าวเปล่าเพราะไม่เห่าสักตัวขโมยขโจรมันจึงขึ้นบ้านปล้นได้สบายใจเนี่ยรัฐบาลไหนจะโชคดีเท่ากับรัฐบาลเศรษฐาเป็นไม่มีแล้วดังนั้นจะดีจะเลวรัฐบาลจะอยู่ยาวอยู่สั้นไม่มีมารขวางตีนเลยทั้งหมดอยู่ที่ตัวทำนำบริหารเองโดยตรงถ้าจำไม่ผิดสมัยลุงตู่เป็นนายกรัฐบาลเลือกตั้งเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าบริหารงานปุ๊บเพื่อไทยฝ่ายค้านเตรียมยื่นซักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจปั๊บเห็นไหมลุงตู่ทำบุญมาน้อยเทวดาเลยไม่คุ้มขนาดขมิบตู่ตดยังแทบถึงโทษประหารแต่เศรษฐาเพื่อไทยเขาทำบุญมามากเทวดาตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสิบสี่คุ้มเลยสบายขนาดก้าวไกลที่เคยจะประสานเขี้ยวฟัดลุงตู่มาด้วยกันแต่กับรัฐบาลเพื่อไทยก้าวไกลเป็นดอกรักสัตว์แสนรู้ไปซะงั้นก็รู้หนึ่งนายสองสายปลอกคอแยกกันรอถึงวันที่ร่วมเพื่อล้มได้สำเร็จรัฐบาลเศรษฐาโอกาสได้แถลงผลงานมีแต่ไม่มีผลงานไหนที่ประชาชนส่วนใหญ่จะยอมรับได้ว่าเป็นผลงานเพราะทักษิณนักโทษเด็ดขาดคนเดียวนายกเศรษฐายังปล่อยให้เป็นพ่อทูลหัวของรัฐบาลและทูลให้เป็นนักโทษเทวดา อยู่เหนืออำนาจสามสถาบันหลักของประเทศทำให้นิติรัฐนิติธรรมหมดความศักดิ์สิทธิ์ต่อจากนี้ทักษิณจะเป็นเนติแบบแผนใหม่ให้คนติดคุกอ้างสิทธิ์เหมือนทักษิณบ้างรัฐบาลเพื่อไทยเคยร่วมตะโกนรัฐบาลประยุทธ์บริหารสองมาตรฐานสร้างความเหลื่อมล้ำวันนี้เศรษฐาในฐานะนายกจงพิสูจน์ด้วยการกระทำนำนักโทษทักษิณกลับเข้าคุกให้ได้ได้วันไหนวันนั้นคุณคือนายกเหนือนายกเหนือกระทั่งพลเอกประยุทธ์ตอนเป็นนายกเพราะคุณคือนายกผู้กอบกู้อำนาจอธิปไตยคืออำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการกลับคืนมาให้ปวงชนครอบครัวชินวัตรไม่ใช่ปวงชนหรือเศรษฐาว่าใช่นี่คือสิ่งที่คุณเปลวสีเงินเขียนเอาไว้ในเช้าวันที่สิบเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันแล้วรู้สึกยังไงสามารถที่จะเขียนแสดงความคิดเห็นกันได้แต่ขอให้เขียนด้วยวาจาที่สุภาพถ้อยคำที่สุภาพเพราะท่านนั้นจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ท่านนั้นแสดงความคิดเห็นแสดงออกหากไปละเมิดสิทธิ์ของใครและหากไปให้ร้ายใครนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ